สวัสดีค่ะ วันนี้ อี พี หนึ่งนะคะ น้องจะพาทุกคนไปกินหอยแครงลวกเจ๊ภานะคะ ตั้งอยู่ที่วงเวียนใหญ่นี่เอง เป็นร้านริมฟุตบาทนะคะ ซึ่งก็มีคนมาต่อแถวรอคิวเยอะมากๆ เพราะด้วยความสดของหอยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลย ลองมาดูหอยกันใกล้ๆนะคะ อื้อหือ สดมากๆเลย ซึ่งเราสามารถบอกทางร้านเขาได้นะคะ ว่าเราอยากที่ให้เขาลวกเนี่ยสุกระดับไหน
ดูน้องแกะแล้วเพลิดเพลินมีความรู้สึกแบบ เวลาเราไปเจอร้านที่เขาไม่แกะให้โคตรโกรธ
อี พี นี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันกับ อี พี หน้านะคะ